พี่ติ๊กรอน้อง
ยัง น้องกำลังจะ
ใส่รองเท้าแล้วอยากได้รูปใส่รองเท้า
มันไม่เหมือนเลอะมากเลยอะลองตูดมา
สีข้างนอกมันไม่เพี้ยนสีข้างในมันเพี้ยน สีเนี้ยอยู่ข้างนอกมันไม่เพี้ยน
ไหน
ข้างในเหมือนแสงมันทำให้สีมันเพี้ยน
เออเนาะ
ข้างนอกแสงสวยมากเลย
เออเออใช่ขอ
ข้างในมันเพี้ยน
แสงกำลังดี
ใช่แสงกำแบบ
แล้วก็อยู่กันข้างในไงไม่ออกมาข้างนอก แสงบ่ายสามใช่ไหม
ขาวนะ
ไอโอไม่ใช่พี่ไอโอ
เขาบอกแล้วว่าให้มาขายข้างนอก
ไม่เมื่อกี้มัน
ดำเวอร์ เนสีโค้กสีโค้ก ไม่ได้
สีโค้กเหรอ
บ่วงมารไง
สวย แต่มันยังเป็นกระดำกระด่างอ่ะ
ไม่ใช่กระดองกระดัง
หรือว่าหนูไป
ดูข้างในสิ
มันยังเป็นแดงๆอยู่เลยข้างในอ่ะ
เหมือนไฮไลท์
มันเป็น3 4 4 5 4
ถูกต้องเมื่อวานวันก่อนอะเพื่อนทักเพื่อนถามเนทว่าเนทผมเนทมีกี่สีเนี่ยเพื่อนนับเขียวม่วง
ใช่
ผสมไปมุ่นนี่นั่นเลย
พี่จะไปแล้ว
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
ค่ะแม่
ค่ะ
ค่ะ
ทำท่าเหมือนกับบ้าน
เจอกัน
สวัสดีค่ะนะ
บ๊ายบาย ฉันปิดกล้องนะบ๊ายบายนะคะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าตามได้ไม่ได้เดี๋ยวบอกอีก
อืม
นี่ตามไม่ได้ละมีงาน
วันนี้อย่าลืมดูจำพันดาวนะ
โอ้พี่
เจ้าของรายการเขา
พี่ไม่ลืม
พี่ปอบอกนี่ทวิตทุกวันเลย
ทวิตทุกวัน ดูเยอะโคราชเตรียมดูแล้วมั้ง
เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะลูก
ไม่อยากได้สัก 5.7 อะเรตติ้งอ่ะเนี่ย
เท่าไหร่เอาวันหนึ่งมันได้เท่าไหร่
ปกติเป็น 3.6 แล้วหวังเยอะไปว่าจะเอา 5.7
ก็เอาทีวีหลายๆเครื่องเปิดช่องเดียวกันให้หมด
ไม่ตอนโฆษณาก็อย่าเปลี่ยนช่องนะ บอกเขา ดูคาไว้เลย
ใช่พี่ปอคือถ้าเรตติ้งดีเนี่ยเขาจะเชิญไปอีกใช่ไหม
ไปได้ซ้ำได้ จริงๆ
ซ้ำได้เหรอ
ซ้ำได้ลูกจุนแจซอนไปสองครั้งแล้ว
อุ้ยจริงเหรอ
เนทว่างๆก็เปิดท้ายขายของนะ
ไปตรงรัชดาตลาดไทยรัชดา
เอาดิ จะได้ไม่ซ้
สีม่วงแรกของชีวิตไม่เคยใส่ชุดสีม่วง
สวยใส่ขึ้นดีแล้วมันเข้ากับ
ตรง
เหรอ
เฟเวอร์
ไปไทยพาณิชย์เปล่า
คิดว่าเตรียมไม่ใช่บังเอิญ
ไทยพาณิชย์ก็สีม่วง
เอาเลย ไปแล้วนะ
บ๊าย
บ๊ายบายกลับบ้านดีๆค่ะ
ำได้จ้ะ
กลับบ้านทางไหนเนี่ย
กลับบ้านทางไหนเนี่ย
ยังหาทางกลับบ้านไม่เจอ
นี่จอดอยู่ไหน
เดี๋ยวขับตามรถเมล์
เข้ามาด้วยกันเหรอ
เราออกเรียกทางด่วน
อ๋อ
ไปหาน้ำโมเมื่อเช้าใกล้ๆคอนโดพี่เลย
บ๊ายบายพี่
พี่ปอสวัสดีค่ะ พี่เต้สวัสดีค่ะ
มากเลยเนี่ย
เอาเข้าคลิปพี่โอหมดละ ชื่อใครมาวันนี้รู้หมดนะ อยู่ในคลิป ตอนนี้ก็ยังพูดไม่หยุด เอ้าพี่บอลไม่ไปไหนอ่ะ ทวิตก่อน
เปิดแอร์ก่อนมันร้อน
อ๋อเออเออเออ